กันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง FC Cincinnati เจอกับชิคาโกฟลายนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 6:30 นนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้าน FC Cincinnati อยู่อันดับที่ 1 นะครับแข่งไป 23 นัด ชนะ 15 เสมอ 3 แพ้ 5 แต้มมี 48 แต้ม ส่วนเกมในบ้านแข่งไป 12 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 4 ค่า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนชิคาโกฟลายนะครับอยู่อันดับที่ 13 นะครับแข่งไป 23 นัด ชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 11 แต้มมี 22 แต้ม ส่วนเกมเยือนแข่งไป 11 นัด ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 6 ค่า win rate อยู่ที่ 9% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจ้าบ้านอย่าง FC Cincinnati เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเยอะนะครับโดยเอาชนะชิคาโกไฟไปได้ 3 นัด เสมอกันไป 1 นัดนะครับและแพ้ให้กับชิคาโกไฟไป 1 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ย FC Cincinnati นะครับออกไปเยือนชิคาโกไฟนะครับเอาชนะชิคาโกไฟได้ 2-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ FC Cincinnati เจ้าบ้านเนี่ยทำเงินจากชิคาโกฟลายไปได้ 2 นัด เสียไป 1 นัด เจ๊าไป 2 นัด จบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน FC Cincinnati นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 นัด และแพ้ไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ย FC Cincinnati นะครับเปิดบ้านแพ้กับชาร์ลอต FC ไป 3-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของ FC Cincinnati นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัด เสียไป 2 นัด จบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนชิคาโกไฟนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัด เสมอไป 1 นัด แพ้ไป 3 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับนิวยอร์กซิตี้ไป 0-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของชิคาโกไฟนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัด เสียไป 4 นัด จบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้าน FC Cincinnati เป็นต่ออยู่ที่ 1 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 0.5-1 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน FC Cincinnati นะครับยังไม่สามารถใช้งานมาลิกปินโตนะครับนิโคลัสฮักลุนแล้วก็แมทธิวเมกานะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนห้องเครื่องตัวหลักอย่างโอบินเอ็นวาโบโดเนี่ยจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับนอกนั้นนะครับเตรียมใช้บริการนักเตะเซตเดิมตามระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยมียูยะคุโบะนะครับกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นตัวความหวังในแดนหน้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนชิคาโกฟรายเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานคาร์ลอสเตลานครับแอนดริวกัสแมนเฟรดิโกนาวาโรนะครับแล้วก็แชดแกปเปอร์นะครับที่เดี้ยงกันอยู่ทั้งหมดนะครับส่วนกองหลังอย่างโทเบียสซาวิกนะครับเรียกความฟิตนะครับพร้อมลงสนามได้แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหานะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้นะครับจะใช้ระบบ 5-4-1 นะครับพร้อมกับวางเจเรมี่อีโบบิเซ่นะครับปักหลักเป็นหน้าเป้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับกับเรทที่เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อนะครับก็จริงนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของคุณภาพที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนเนี่ยยังไงก็ได้ลุ้นนะครับฟันธงนะครับให้เจ้าบ้าน FC Cincinnati นะครับชนะที่ 2-0 จัดไป คู่ต่อไปนะครับอินเตอร์ไมอามี่เปิดบ้านเจอกับโตรอนโต FC นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 6 โมงครึ่งนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอินเตอร์ไมอามี่อยู่อันดับที่2นะครับแข่งไป 23 นัด ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 4 แต้มมี 47 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 11 นัดนะครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 2 ค่า win rate อยู่ที่ 54% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโตรอนโตเนี่ยอยู่อันดับที่ 8 นะครับแข่งไป 24 นัด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 13 แต้มมี 27 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 12 นัด ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 7 ค่า win rate อยู่ที่ 16% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยผลงานดีกว่าเยอะนะครับโดยเอาชนะโตรอนโต FC ไปได้ 4 นัดนะครับและแพ้กับโตรอนโตไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นอินเตอร์ไมอามี่นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะโตรอนโต FC ไปถึง 4-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยทำเงินจากโตรอนโต FC ได้ 4 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์ไมอามี่นะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 4 นัดและแพ้ไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยอินเตอร์ไมอามี่นะครับออกไปเยือน FC ซินซินเนตินะครับแพ้ไป 6-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์ไมอามี่นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 4 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 1 จบเกมเจ๊าไป 2มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโตรอนโต FC นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดแพ้ไปถึง 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะฟิลาเดลเฟียยูเนียนไป 2-1 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของโตรอนโต FC นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอินเตอร์ไมอามี่เป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของอินเตอร์ไมอามี่นะครับพวกเขาจะพลาดใช้งานนิโคลัสไฟแลนด์นะครับฟากุนโดฟาริอัสนะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บส่วนในรายของเรียวเนียลเมสซี่เนี่ยสตาร์ดังประจำทีมนะครับเพิ่งคว้าแชมป์โคปาอเมริกานะครับก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับรวมไปถึงเซคิโอบุสเกตนะครับกองกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนครับส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีเกเซลจูเลียนนะครับกับโรเบิร์ตเทเลอร์นะครับขนาบข้างนะครับและมีเลโอนาร์โดกัมปาน่านะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโตรอนโตเนี่ยจะพลาดใช้งานไทลีสไปเซอร์นะครับอลองโซโคเรโยนะครับแล้วก็แบดอร์เซอร์เวเนียนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับส่วนในรายของชอนจอห์นสันนะครับแล้วก็ลิซซี่ลาเลียนะครับแล้วก็โจนาธานโอโซริโอนะครับที่กลับมาในรายการโคปาเนี่ยมีลุ้นนะครับลงตัวจริงในเกมนี้นะครับส่วนการจัดทัพนะครับจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับพร้อมกับวางลอเรนโซอินยีเย่นะครับประสานงานกับเดลิกเอเตียนนะครับในโซนแนวรุกนะครับและวางปิ้นโอซูวูนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเพิ่งแพ้ต่อ FC ซินซินเนติไป 6-1 นะครับนับว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับกับทีมที่มาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อฟอร์มก่อนหน้านี้นะครับเอาชนะมาได้ 4 เกมรวดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านนะครับเกมนี้ย่อมคาดหวังได้แน่นอนนะครับขณะที่โตรอนโตเนี่ยแม้จะเอาชนะฟิลาเดลเฟียมาได้ในเกมล่าสุดนะครับแต่เกมเยือนเนี่ยไม่ใช่จุดขายอยู่แล้วนะครับเมื่อแพ้มา 4 เกมติดต่อกันนะครับเสียไปถึง 11 ประตูนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อเนี่ยต้องบอกว่าวางไปที่เจ้าบ้านเนี่ยหายห่วงมากกว่านะครับวันนี้ฟันธงนะครับต่อไปที่อินเตอร์ไมอามี่ชนะที่ 2-0 จัดไป คู่ต่อไปนะครับโคลัมบัสครูเปิดบ้านเจอกับชาร์ลอตนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 6:30 นนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านโคลัมบัสครูอยู่อันดับที่ 3 นะครับแข่งไป 21 นัด ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 3 แต้มมี 42 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เข้า win rate อยู่ที่ 60% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนชาร์ลอตนะครับอยู่อันดับที่ 6 นะครับแข่งไป 23 นัด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 8 แต้มมี 35 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 11 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 6 ค่า win rate อยู่ที่ 36% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างชาร์ลอตเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยทางด้านฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคลัมบัสครูเนี่ยเอาชนะชาร์ลอตได้ 1 นัดนะครับและเสมอไป 2 นัด และแพ้กับชาร์ลอตไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นชาร์ลอตนะครับที่เอาชนะโคลัมบัสครูไปได้ 2-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโคลัมบัสครูนะครับทำเงินจากชาร์ลอตได้ 2 นัดเสียไป 3 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโคลัมบัสครูนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยโคลัมบัสครูนะครับออกไปเยือนลอสแอนเจลิสนะครับเอาชนะได้ 5-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของโคลัมบัสครูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 5 นัด จบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับ มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนชาร์ลอตนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 2 นัด เสมอไป 1 นัด แพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนซินซินเนตินะครับเอาชนะได้ 3-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของชาร์ลอตนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัด เสียไป 3 นัด จบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2 ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโคลัมบัสครูเป็นต่ออยู่ที่ 1 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 1-1.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเกมวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างโคลัมบัสครูเนี่ยจะพลาดใช้งานมาริโน่นะครับที่โดนไล่ออกจากเกมล่าสุดนะครับส่วนการจัดทัพในวันนี้นะครับจะใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับพร้อมกับวางดิเอโก้รอสซี่นะครับคริสเตียนลามิเรสนะครับประสานงานเป็นกลางรุกนะครับและวางคูโชเอนันเดสนะครับยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนชาร์ลอตนะครับพวกเขาจะพลาดใช้งานจูเนียร์อูโซนะครับมิดฟิลด์ซัมบ้าแล้วก็แบรนดอนแคมบริดจ์นะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของพาทริกอาเยแมงเนี่ยกองหน้าของทีมนะครับจะพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกนะครับส่วนการจัดทัพนะครับจะวางมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีลินอัมบันด้านะครับกับเควินบากัสนะครับขนาบข้างนะครับกองหน้าเนี่ยใช้เป็นยูรี่ตาวาเลสนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับโคลัมบัสคูเนี่ยอยู่ในช่วงที่ติดลมบนนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 5 นัดรวดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างชาร์ลอต FC เนี่ยเพิ่งชนะคู่แข่งมาได้เช่นกันในนัดล่าสุดนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับผลงานเนี่ยถือว่าแพ้มา 2 เกมติดนะครับอีกทั้งเกมนอกบ้านนะครับถือว่าไม่ใช่จุดขายนะครับต่อให้จะยกระดับฟอร์มขึ้นมาเนี่ยแต่เกมนี้นะครับต้องบอกว่าสู้เสี่ยงวัดบอลต่อเนี่ยยังไงก็ได้หวังผลมากกว่านะครับวันนี้ฟันธงนะครับต่อไปที่เจ้าบ้านโคลัมบัสครูนะครับชนะที่ 3-1 จัดไปคู่ต่อไปนะเป็นคู่ระหว่างแอตแลนตายูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนิวยอร์กซิตี้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 6:30 นนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านแอตแลนตานะครับอยู่อันดับที่ 11 นะครับแข่งไป 23 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 11 แต้มมี 24 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 11 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 ค่า win rate อยู่ที่ 36% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนิวยอร์กซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 5 นะครับแข่งไป 23 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 9 แต้มมี 36 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยแข่งไป 11 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 6 ค่า win rate อยู่ที่ 27% นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับโดยทางฝั่งนิวยอร์กเนี่ยผลงานดีกว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับเจ้าบ้านอย่างแอตแลนตาเนี่ยไม่เคยเอาชนะนิวยอร์กได้เลยนะครับแพ้ไป 1 นัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปถึง 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 1-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับแอตแลนตานะครับทำเงินจากนิวยอร์กซิตี้ได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัดแพ้ไป 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับออกไปเยือนมอนทรีออลอิมแพคนะครับแพ้กับมอนทรีออลอิมแพคไป 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของแอตแลนตานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 1 จบเกมเจ๊าไป 2 มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนนิวยอร์กซิตี้นะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 2 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยนิวยอร์กซิตี้นะครับออกไปเยือนชิคาโกไฟร์นะครับเสมอกันไป 0-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของนิวยอร์กซิตี้นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านแอตแลนตายูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับยังไม่สามารถใช้งานเอ็ดวินมอสเกล่านะครับกองกลางที่เจ็บนะครับซึ่งเป็นรายเดียวที่หายหน้าหายตาไปนะครับอีกทั้งจะได้จามาอิทาเล่นะครับแข้งแดนหน้าที่เรียกความฟิตนะครับกลับมาเป็นตัวเลือกได้นะครับที่เหลือนะครับเตรียมส่งชุดเดิมตามระบบ 3-4-2-1 นะครับพร้อมกับวางแดเนียลรีออสนะครับปักหลักเป็นหน้าเป้านะครับโดยมีซาเดซิวานะครับกับซาบาลอยาซิเซ่นะครับประจำการเป็นกลางรุกนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนิวยอร์กซิตี้เนี่ยก็เหลือแข้งหน้าเดิมอย่างเคลวินโทรูนะครับเทวอนเกรแล้วก็แมสซิเรโนโมราเลสนะครับแล้วก็จะมีรามาซี่โจนนะครับนอกนั้นนะครับไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับพร้อมกับวางเจมส์แซนนะครับบัญชาการเกมตรงกลางนะครับโดยมีฮันเนสวูฟนะครับอาเดียนมาติเนสแล้วก็ซานติโกโรลูเกสนะครับเป็น3ประสานแดนหน้านะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับตามฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีใครดีกว่าใครนะครับอย่างไรก็ตามนะทีมเยือนเนี่ยไม่แพ้ออกจากถิ่นแอตแลนตาเนี่ยติดต่อกันมา 3 ครั้งแล้วนะครับซึ่งเรทเปิดมาให้แค่นี้นะครับเลือกบอลรองเนี่ยสบายใจกว่านะครับเชื่อว่าทีมเยือนนะครับจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้นิวยอร์กซิตี้นะครับเสมอกันที่ 1-1 หรือไม่ชนะที่ 2-1 จัดไป